สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ อุ้มสาสคันชาแนลเด้อค่ะเด้อรายงานตัวอีกรอบ มื้อนี้เราจะพาเฮ็ด ส้มผัก เรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ส้มผักของเฮาอยู่ต่างแดนเด้อ โผยุโรป หรือกระเทียมใหญ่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 จริงๆ กระหล่ำ ตามด้วยบักเขียเลี้ยง บักเขียเลี้ยงสามหน่วยเนี่ย สร้างเขาส่งมาทางไปรษณีย์ ถามว่าแพงบ่โคตรโคตรโคตรแพง <laughs> แพงค่ะแต่ เราก็กิน ก่อนอื่นเฮาก็หั่นผักล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้สะอาดสะอาด <coughs> เพราะว่า อยู่ในซอกหลืบ หลืบหลืบมันอ่ะมันมีแต่ความสกปรก เฮาก็ต้องทำความสะอาดล้างน้ำ ถูเอ่อเหมือนกับ ความสกปรกในซอกหลืบไหมถ้าเป็นคนเนี่ยถ้าบ่อาบน้ำถ้าบ่ถูขี้ไคลน้ำหลืบเนี่ย มันก็จะหลายเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็หั่นหั่นหั่น หั่นเสร็จแล้วเราก็ล้างล้างล้างน้ำ แล้วเราค่อยทำขั้นตอนต่อไป อยากกินหยังก็เฮ็ดกินโลดเนาะ แซ่บไผแซ่บมันมักไผมักมันเด้อค่ะเด้อ ฝาก กดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ฝากติดตามให้ข้อยแหน่เด้อค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจในการ ทำต่อไปทำช่องต่อไปนะคะ เอาซื้อมาสองต้นค่ะ แต่ เราจะไม่คั้นหมด เพราะมันจะหลาย มันเยอะมาก เดี๋ยวกินไม่ทัน เจ้านายมาเปิดเบิ่ง เฮ็ดอีหยังน้ออีนี่คือสิว่า หั่น กะหล่ำก็บ่บ่ใส่หมดหัวเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเยอะเกิน พอมันเยอะเกินมันจะบ่แซ่บ ผู้ใดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นดอกเนาะ ยังอยากมาเฮ็ดให้หมู่เบิ่ง ปลาลำเป็นตะกรอบเป็นตะกรอบดัง กวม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 ชู บ่แม่นชั่วเด้อชั่ว ชั่วคือความกรอบชั่วไม่ต้องห่วง ขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยหั่นบักเขือเหลืองใส่ค่ะ อันนี้เราก็จะล้างแล้ว ทำความสะอาด โดยการเปิดน้ำผ่านหลายๆรอบ ขั้นตอนง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ต่อ ขั้นตอนต่อไปเอาห่า <laughs> ล้างเร็วๆล้างน้ำจนสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ ง่ายง่าย <coughs> ถ้าอยากให้เปรี้ยวเร็ว เฮากะ ใส่น้ำเข้ามา นี่ นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำแล้ว เอาเฮ็ดบ่หลายจ้ะกิน กินบ่เยอะกินคนเดียว ทำเยอะมันไม่แซ่บ เพื่อนก็ ไปมาหาสู่กันลำบากช่วงนี้ บักโควิดตัวเดียวตัว สิแม่นอะไร นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เกลือค่ะเกลือ ใส่เกลือ สีชมพูเนี่ยจากเทือกเขาหิมาลัยเนี่ย เลิศ เลิศค่ะเลิศ เอาคั่นไว้คั่นเกลือไว้ มื้ออื่นพุ่นละเขาจังสิใส่น้ำเข้ามา คั้นจนว่ามันเป็น ยุบเห็นไหมผักยุบที่จริงเขาต้อง ถ้าเป็น ถ้าเป็นบ้านเราหรือว่าจริงๆแล้วปกติข้อยก็สิ ตากไว้ข้างนอกซะก่อน เอาคั้นในอ่างค่ะเพราะว่ามันสูง จั่งซี้จั่งคั้นได้ดี ถ้าคั้นแบบนี้มันจะมุ่นเดะเนาะ ปกติจะเอาใส่ อั่น ตากให้มันผักเหี่ยวก่อนไหมคะ คั้นจนว่าพู้นล่ะผักยุบ เราใส่เกลือเม็ดเลยเดะนี่ เริ่มยุบแล้ว เกลือน้อยหรือเปล่ามันจะถ้าเกลือหน่อยมันจะเน่าเด้อ ต้องใส่เกลืออีก ผักมันสิบ่เป็นผักส้มมันสิเป็นผักเน่า ง่ายที่สุดแล้วค่ะการทำส้มผักเรา เอาไว้ข้างนอก บ่ต้องใส่ตู้เย็น ยุบแล้วยุบแล้ว เริ่มยุบแล้วจ้า แต่ยังไม่เข้าเกลือ เห็นบ่ เห็นบ่ แล้วเราก็เอาบักเขือเหลืองที่เราหั่นไว้ ลง ลงยองเลยค่ะ ยองให้มันเข้ากันเลย เราก็ใส่กล่องปิดฝาไว้ซะก่อนมื้ออื่นเราจั่ง เอาน้ำเข้ามามาใส่ ถ้าอยากให้เปรี้ยวเร็วอะนะ อืม คือคือคือ จริงๆก็เฮ็ดหลายรอบแล้วล่ะค่ะคั้นส้ม จักหน่อยก็ว่ากระเทียมป่าออก เราก็ได้เฮ็ดคือกัน ฝรั่งก็กินนำข้อยเดะพี่น้อง เพิ่นว่าสลัดผักเพิ่นว่าเพิ่นมัก เริ่มยุบแล้ว เริ่มเป็นน้ำออกมาแล้ว เราจนต้องคั้นจนมันเข้ากันให้ผักมันฉ่ำๆพู้นล่ะค่ะ บ่ต้องย้านว่ามันจะเค็มเพราะเราจะเติมน้ำเข้ามาอยู่ น้ำซาวเข้า อุ้ย เป็นตาแซ่บแล้วเพียงแต่ว่ายังบ่ส้ม บ่ต้องใส่อิหยังทั้งสิ้นล่ะค่ะ นอกจากใส่น้ำเข้ามารอมันเปรี้ยว เราก็กิน ก็บ่ต้องเปรี้ยวเยอะก็ได้ เอานะ ฮะ ลองดู ได้แล้วนี่ ฮะ อืม เป็นน้ำออกมาแล้ว อร่อยไหม เป็นตาแซ่บแล้ว คันเราเอาขึ้นจั่งซี้มันสูงข้อยสิปวด <laughs> ปวด อั่น บ่าไหล่ ก็เลยเอาลงใน ในหั้น ปกติก็ เออ คันเฮ็ดหลายก็นั่งคั้นข้างล่างเลยล่ะค่ะ นั่งยองยองคั้นเลย คั้นลงก็ยุบเด่นนิดเดียวนึงเนาะ ดู จากเต็มกะละมังเลยเนี่ย โอเคค่ะ นี่แหละวิธีการง่ายๆ มีแค่เกลือเองเป็นกับน้ำข้าวหมาพรุ่งนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ โอเค เขาก็จะเก็บใส่กระแป้งไว้รอพรุ่งนี้โอเค สั่นกัน เสร็จแล้ว มะเขือเหลืองก็ใส่แล้ว สั่นเฮารอเบิ่งมื้ออื่นพู้นล่ะ สิได้กิน อาจจะกินได้ถ้าเฮาไว้อุณหภูมิห้องปกติ โอเคค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ อุ้ม Channel อุ้มสารสักคัน Channel จะขออนุญาตเก็บส้มผักเข้าใส่กระป๋องก่อนเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตาม และเบิ่งอุ้มสำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ ลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มุงว่าสิมีหยังให้เบิ่งแต่ว่ามันเยอะอยู่แนวจะให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงทุกคน สวัสดีค่ะ